ตัวนี้ที่เด็ดเลยทุกคน
老子有根大香肠。
มันแปลว่าฉันน่ะมีไส้กรอกอันใหญ่ปึ้มเลย เป็นไง สวัสดีเกมเมอร์ชาวท้องทะเลทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iammaii Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใหม่จะมาพาทุกคนไปดูว่าตัวละครแต่ละตัวนะใน Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะคะเขาพูดว่าอะไรบ้าง
我叫小五，
จะเป็นคำพูดในเกมนะคะ
跳舞的舞。
ก็ใหม่ได้เพื่อนคนจีนนะคะ เป็นคนจีนเลยนะ ที่อยู่ที่สิงคโปร์นะคะ ก็เล่นเกม อาร์ เอ็ม กับไหม เขาอยู่ทีมเดียวกับไหมไง ไหมก็เลยบอกเขาเออเนี่ยช่วยแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษให้ไหมหน่อยนะคะ แล้วไหมก็เอาภาษาอังกฤษมาแปลเป็นภาษาไทยอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าแบบเราก็ไม่ได้ถอดมาแบบเป๊ะๆนะ เราก็แปลแบบเออใส่อารมณ์นิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทีละตัวนะครับ ทุกตัวละครเหมือนจะใส่ภาษาจีนแล้วก็พินอินไว้ให้ข้างล่างเนาะเผื่อใครอยากจะฝึกออกทรงออกเสียงนะคะ มาที่ตัวแรกนะคะ พระเอกของเรานะคะถังซานร่างย่าเงินคราม
小五，我一定会保护你的。
ถังซานบอกว่าเสี่ยวอู่ข้าจะปกป้องเจ้าเองอ่ามันแบบประโยคจากอนิเมะเลยทุกคน หมายว่าถ้าเกิดใครที่แบบดูซีรีส์จีนเยอะๆ ดูการ์ตูนจีนเยอะๆ อันนี้คือเดากันได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาใช้คำศัพท์ง่ายนะคะสำหรับถังซานย่าเงินคราม เสี่ยวอู่ก็จะปกป้องเจ้าไงไปต่อที่ถังซานร่างค้อนห้าวเทียนนะคะหรือว่าถังอินนั่นเอง
有志不在年高，无志空活百岁。
อืมถังอินบอกว่าไม่มีใครแก่เกินจะคาดหวัง คงไร้ค่าถ้าอยู่ถึงหนึ่งร้อยปีอย่างสิ้นหวัง อือหือ มันจะคมมันจะเฉียบอะไรขนาดนั้นนะคะพี่ โอ้โห เกินปุยมุ้ยและจริงๆแล้วอะตอนที่เพื่อนใหม่เขาถอดมาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เขาถอดเป็นคำว่า ambitious นะ หรือว่าคำว่าทะเยอทะยานนะคะ ก็คือไม่มีใครแก่เกินจะทะเยอทะยานนะคะ แต่ว่าใหม่ก็ไม่แน่ใจว่าตัว character ของถังซานอะมันแบบมันแปลไปทางนั้นได้หรือเปล่า ใหม่ก็เลยเออ ใหม่ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นความคาดหวังแทนนะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านคำแปลภาษาอังกฤษได้นะ คำแปลภาษาอังกฤษอะคือคำแปลจากคนจีนที่เขาแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษให้ใหม่นะคะ แล้วก็ใหม่เนี่ยเอามาแปลเป็นภาษาไทยเองอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวต่อไปนะเป็นถังซานลับนั่นเองป่ะ
石落山涧十九声，上超地狱多一层。鬼见愁啊，鬼见愁。
ตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่งงมากที่สุดแล้ว ไหมแปลมาไหมก็งง ไอคนจีนเพื่อนไหมมันก็งงเหมือนกัน มันแบบว่าอะไรวะ นี่มันคือแปลว่าอะไร ถังซานลับนะพูดว่าหินตกลงเหวเสียงดัง สิบเก้า ครั้ง ทุกครั้งมันจะเข้าใกล้นรกขึ้นทุกที น่าเศร้า ช่างน่าเศร้าจริงๆ งงไหม <laughs> งงไหม เออ มัน มันแบบ มันแปลว่าอะไรวะอ่าใครที่แบบรู้ว่าถังซานลับเนี่ยเขากำลังจะสื่อถึงอะไรหรือว่าแปลว่าอะไรนะ สามารถคอมเมนต์บอก iammaii ไว้ได้นะคะ เออ อยากรู้เหมือนกันว่าแบบเขาต้องการจะเปรียบเทียบกับอะไรหรือเปล่า ต่อไปนะคะนางเอกของเราเสี่ยวอู่
我叫小五，跳舞的舞。
อ่าของน้องเสี่ยวอู่นี่ก็หลายคนเดาได้ชัวร์นะ น้องบอกว่าถ้าชื่อเสี่ยวอู่ อู่ที่แปลว่าเต้นรำอ่าใช่ไหมมันอยู่ในอนิเมะอีกแล้วทุกคนประโยคนี้ประโยคเด็ดทุกคนน่าจะแบบตราตรึงกับประโยคนี้อยู่แล้วเนาะต่อไปเป็นนิ่งหรงหรงนะคะ
需要我的帮助吗？
หรงหรงบอกว่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหมแค่นี้เลยสั้นๆอ่ะตัวต่อไปนะก็คือเอ้าซือขานะหรือว่าออสการ์นั่นเองตัวนี้ที่เด็ดเลยทุกคนฟังดีๆนะ
老子有根大香肠！
ตัวนี้นะมันบอกว่าโยเกอร์ต้าเซียงฉางโอ้หมายแบบจำได้เลยอ่ะทีเนี้ยมันแปลว่าฉันน่ะมีไส้กรอกอันใหญ่ปึ้มเลยเป็นไงเออเอาซื้อขาครับเขาแบบพราวกับไส้กรอกของเขามากๆเลยทุกคนก็เลยแบบบอกให้ทุกคนทั้งโลกรู้ว่าแบบฉันน่ะมีไส้กรอกที่ใหญ่มากๆเลยนะเออเป็นไงล่ะสุดเฟี้ยวอ่ะตัวละครตัวนี้เฟี้ยวสุดแล้วในเนี้ยต่อไปเป็นลูกพี่ใต้นะคะ
只有变强，才能保护自己在乎的一切。
ใต้มู่ไปนะมาแบบแมนๆอีกแล้วทุกคนต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะปกป้องคนที่รักไงมาแบบแมนๆคุยกันอีกแล้วอะงั้นเราไปต่อกันเลยที่น้องแมวนะคะน้องแมวลูกรักของแอมไหม
我将是你最锋利的刀刃。
จูอยู่ชิงนะเขาบอกว่าฉันน่ะคือใบมีดที่คมที่สุดของคุณนะเป็นไงโอ้โหโอ้โห I'm your sharpest blade อะโอ้โหแบบโอ้ยแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วลูกรักสุดจัดต่อกันที่หมาหงจุ้ยหรือวันไฟนะคะ
闪开，闪开！小爷要一飞冲天了！
หมาหงจิ้นเขาบอกว่าหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยเด็กเทพกำลังจะทะยานสู่ฟ้าอ่าก็คือแบบพี่อ้วนเขาจะโบยบินนะทุกคนอ่ะไปต่อกันที่แฟนของเขาละกัน
我想遨游四海，踏风而行。
ฉันอยากจะท่องเที่ยวทั่วโลกท่ามกลางสายลมอ่ะมาแบบลมๆมาลมๆนะไปฉันเซียงนะคะไปตัวต่อไปนะครับเรามาที่อาจารย์แม่กันหน่อยดีกว่า อาจารย์แม่เอ้อหลงนะครับ
别挡在我面前，除非你想变成焦炭。
อย่ามาขวางทางนะถ้าคุณไม่อยากจะเป็นเท่าฐาน อื้อหือแม่คุณแม่เขาร้อนแรงจัดๆอะอาจารย์อาจารย์ร้อนแรงมากหลิวเอ้อหลงนะครับ อ่ะเรามาอาจารย์แม่แล้วเราก็ต้องไปต่อกันที่พี่โล้นของเราดีกว่านะพี่โล้นฮอตของเราสุดจะฮอตซ่า
没有废物的武魂，只有废物的魂师。
โอ้โหไม่บอกเลยเขาคมอีกแล้วทุกคนอันนี้เป็นประโยคในอนิเมะเหมือนกันค่ะไม่มีหรอกวิญญาณยุทธขยะมันมีแต่วิญญาจารย์ที่ไม่รู้จักคุณค่าเท่านั้นเองเป็นไง เขาแบบหล่อทั้งในอนิเมะหล่อทั้งในแบบในเกมอ่ะอี้เซลกังนะคะหนุ่มฮอตจริงๆนะขนาดวิญญายุทธแปรผันน่ะยังฮอตขนาดนี้อะทุกคนเขาแบบหล่อแล้วแบบคมคายไงใช่ไหมไปงั้นเราไปต่อที่อาจารย์คนต่อไปสามเหลี่ยมทองคำคนสุดท้ายนะคะฟู่หลันเต๋อ
钱不是万能的，没有钱是万万不能的。
<laughs> คนนี้เขาก็มาแนวเงินเงินทุกคนเฉียนแปลว่าเงินนะคะเมโยเฉียนก็คือไม่มีเงินนะอันนี้เขาพูดว่าเงินน่ะไม่ใช่ทุกอย่างนะแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้นะถ้าไม่มีเงินเออเขาก็ยังคงแบบคงคอนเซปต์นะผอรักเงินนะคะฟูหลันเต๋อนะทุกคนตู่กู้ป๋อดีกว่า
用毒只是一种手段，恰巧老夫登峰造极。
อันนี้เขามาแนวอวยตัวเองทุกคนตู่กู้ป๋อเขาบอกว่าพิษอ่ะมันเป็นสุดยอดวิญญาณยุทธเลย แล้วฉันน่ะก็ฝึกจนถึงระดับสุดยอดของมันอีกที อ๋อหอ คือในอนิเมะอ่ะเขาบอกว่าแบบวิญญาณยุทธพิษเนี่ยคือมันแบบฆ่าฆ่าคนใช้ใช่ไหมคือมันแบบเป็นเป็นวิญญาณยุทธที่แบบอันตรายมากๆเออทำให้คนฝึกอะตายตายอายุสั้นอะไรแบบเนี้ยเออตู่กูป๋อเขาก็เลยอวยตัวเองว่าแบบเออเนี่ยข้าเนี่ย ไม่ตายแถมยังฝึกได้ถึงแบบจุดสุดยอดอะไรแบบนี้เลยนะตัวละครต่อไปนะฮะรุ่นพี่ฉินหมิง
我永远是史莱克学院的一员。
ไหมบอกเลยว่าตอนไหมเห็นคำแปลครั้งแรกมีน้ำตาเล็ดๆนิดนึงเลยนะ พี่ฉินหมิงเขาบอกว่าฉันจะยังคงเป็นสมาชิกของโรงเรียนเชคตลอดไป อุ้ยตอนที่เพื่อนใหม่เขาส่งมาให้อ่ะ I'm always Shrek Academy member แบบ โอโอเคได้ครับ ได้เลยฮะ ใครที่ยังดูไม่ถึงตอนล่าสุดนะต้องไปดูอนิเมะนะให้ถึงตอนล่าสุดแล้วจะเข้าใจมันช่างซาบซึ้งเหลือเกินนะสำหรับตัวละครฉินหมิงนะทุกคน อ่ะเราไปต่อกันที่อาจารย์อีกหนึ่งคนนะครับคือเจ้าอูจี
我赵无极可不是好惹的。
เจ้าอู่จีเขาบอกว่า อย่ามาท้าทายข้านะข้าเจ้าอู่จีนะเว้ย อะไรประมาณนี้นะคะผม ไปต่อกันที่คุณป้อละกัน ถังฮ่าว
汉帝擎天，霸绝天下。
อื้อหือมาแบบ มาแบบเฟี้ยวอีกแล้วคุณพ่อ คุณพ่อเขาบอกว่าเขย่าโลกและอยู่เหนือคนทั้งปัตตภี โอ้โห แบบโคตรเบียวเลยอะพ่อ พ่อแบบโอ้โห มาอะไรขนาดนั้นน่ะ ถังฮ่าวก็คือถังฮ่าวอะครับ ปีปีโตเขาก็บอกอยู่ เอ๊ะอยู่เหนือคนทั้งปัตตภีอะครับพ่อครับ และคนสุดท้ายเมียพ่อนะทุกคนก็คืออาอินนะทุกคน
兰草平生无归处，风雨流年，幸得东风过。
อันนี้คุณแม่เขาบอกว่า หญ้าเงินครามที่ไม่มีที่ไป ในที่สุดก็พบเจอสิ่งที่ตามหา หลังจากทนน้ำทนฝนมาหลายปี อืม เด็ดอยู่ไหม เด็ดอยู่นะคนนี้ คือจะบอกว่าตอนที่เพื่อนใหม่อะเขาแปลให้เป็นภาษาอังกฤษอะ คือใหม่ก็ถอดความออกมาอีกทีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่เพื่อนใหม่เขาแปลมาให้อะ เขาใช้คำว่า fortunately found her east wind after many years of wind and rain คือใหม่ก็เลยแปลว่าเออน่าจะประมาณว่าแบบคุณแม่เนี่ยเขาก็เป็นแบบหญ้าเงินครามที่แบบโดดเดี่ยวมาตั้งนานเนาะ แล้วก็แบบมาแบบผ่านไปหลายปีผ่านลมผ่านฝนมาแล้วก็มาเจอคุณพ่อ ใหม่ก็เลยคิดว่าน่าจะแปลว่าประมาณนี้นะ หญ้าเงินครามที่ไม่มีที่ไปนะ ในที่สุดเขาก็ได้เจอสิ่งที่ตามหาแล้ว หลังจากที่ทนฝนทนลมมาหลายปีนะคะผมอ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับ สิบแปด ตัวละครแรกของเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะคะ ก็อันนี้ถ้าเกิดมีผิดพลาดอะไรหรือใครที่แบบเออแบบคิดว่าน่าจะแปลว่าอย่างนี้ได้นะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ใหม่ก็แปลมาจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย แล้วก็แบบมันก็แล้วแต่คนถอดความด้วยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าเออชอบอันไหนชอบของใครใครเฟี้ยวสุดนะ ถ้าใหม่เนี่ยใหม่ชอบออสการ์ทุกคน เออโยเกอร์ต้าเซียงฉองเป็นไง เอ้ย บอกไปเลยผมมีไส้กรอกอันใหญ่นะครับน้องๆนะคะผม ก็สำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมีต่อนะ อีก สิบ สิบ ประมาณแถวๆนี้แหละ คลิปละประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ตัว เพราะว่าตัวละครในเกมมีทั้งหมด ห้าสิบ ตัว แล้วก็ยังมี skin ด้วยนะคะ คือตัวของ skin ของหลงหลงเนี่ย ใหม่ก็เพิ่งมารู้ว่ามันไม่เหมือนกันทุกคน
我叫小五。
เสี่ยวอู่อย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าเปลี่ยน skin มันจะเปลี่ยนคำพูดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู
唯有你，风会把我的思念
เออ มันไม่เหมือนเดิม
送到你身边。
ใหม่ยังไม่ได้เอาให้เพื่อนแปลให้ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ก็จะมีตัวละครที่เป็น skin ทั้งหลายที่ใหม่ยังไม่ได้แปลนะคะ แล้วก็เซตของสำนักวิญญาณยุทธทั้งหลายปีพี่ตงอย่างเงี้ย
但为君故。
没有人可以反抗命运。
你只是命运之网上的一只飞虫。
ไหมบอกเลยว่าของปีตงเนี่ยคือไหมรู้คำแปลละของปีตงเนี่ยคือแบบอื้อหือใจไหมแบบสั่นเอ้ยแบบชอบมากเลยอะทุกคนอ่าตัวอวยไงตัวอวยก็จะประมาณนี้แหละเออก็แบบอีกหลายๆตัวนี่คือจี๊ดจี๊ดทั้งนั้นเลยทุกคนเพราะฉะนั้นรอติดตามได้เลยค่ะสำหรับคลิปคำพูดของตัวละครในเกม Douluo Dalu นะคะคลิปที่สอง อี พี สอง เดี๋ยวมาแน่นอนนะครับผมก็ใครชื่นชอบตัวไหนคอมเมนต์เอาไว้ได้แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีทุกคนด้วยครับ
Hold your hand, move along through every moment of our life. Doesn't matter how much it hurts, heart will be in the fight. This dark night, raise your sword, heads up, fight eternal chaos. We saw that that would be us right.